สวัสดีครับ วันนี้ผมซินนอาร์นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับวิดีโอรีวิวนะครับ imobile iq ห้าจุดแปด DTV มือถือ Android นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง imobile ที่มีจุดเด่นตรงนี้เลย มันสามารถดูทีวีดิจิตอลได้แบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต เพราะเราจะมีเสาหนวดกุ้งในตัวนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการทำงานทั่วไปนะครับ การตอบสนองนะครับ การใช้งานของ อา ห้าจุดแปด DTV นะครับว่ามันจะรวดเร็วเพียงใดนะครับกับค่าตัว ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอ่อเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ แน่นอน Facebook Twitter นะครับ การเล่นเกม แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ครับคือการทดสอบนะครับ การดูทีวีดิจิตอลทีวีนะครับ ซึ่งผมจะนำท่านไปสถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จริงๆก็มีอยู่ไม่กี่ที่นะครับในชีวิตของผม ไปดูกันว่าการดูดิจิตอลทีวีนะครับ ผ่านเสาหนวดกุ้งของ imobile ห้าจุดแปด DTV นั้น จะชัดเจนเพียงใด การทำงานจะลื่นไหลแค่ไหนนะครับ สนใจได้ใช่ไหม ตามมาเลยครับ ตัวเครื่องภายนอกของ ไอ คิว เอ็กซ์ ห้าจุดแปด DTV นะครับ ด้านหลังเป็นฝาพลาสติกนะครับ ตัวเครื่องบางเบาสีดำนะครับ ขอบรอบเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ทางด้าน ซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ ด้านบนเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะฮะ ทางด้านขวามือเรียบๆไม่มีอะไร ทางด้านบนนะครับจะเป็นรูเสียบหูฟังนะครับ ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร มาตรฐานโลกนะครับ ตรงมุมด้านนี้นะครับจะเป็น เสาอากาศ ทีวีดิจิตอลนะครับ ซึ่งงอไปงอมาได้นะครับ เพราะทิศทาง เวลาเก็บต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้หักนะฮะ ไม่งั้นงานท่านจะเข้าต้องวิ่งไปศูนย์นะครับ ด้านหลังเป็นกล้อง แปด ล้านพิกเซลฟอร์มโทษทีครับพร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี นะครับ หนึ่งดวง รูเล็กๆที่ท่านเห็นข้างล่างนี้จะเป็นลำเป็นไมโครโฟนนะครับ เวลาถ่ายวิดีโอ <coughs> ตัวนี้ครับกล้อง แปด ล้านพิกเซลนะครับ คุณภาพดีหรือไม่อย่างไรนะครับ ประทับใจผมแค่ไหนไปดูรีวิวกล้องได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม นะครับ เหมือนเดิม <coughs> ซึ่งตอนนี้ยังอยู่หน้าแรกอยู่นะฮะ ก็หรือไม่ก็คลิกลิงก์ทางด้านล่างบทความนี้ท่านก็จะมีลิงก์นะครับ ไปดู ผลการทดสอบภาพถ่ายนะครับ ด้านล่างนะครับเหมือนเดิมนะครับ มีโลโก้ imobile นะครับ ชัดเจนแล้วก็ลำโพงภายนอกเอาไว้สำหรับ เอ่อ เสียงเรียกเข้าและการชม เอ่อ หนังนะครับ ฟังเพลงโดยไม่ใส่หูฟัง ตรงนี้นะครับจะมีร่องเล็กๆเอาไว้เกี่ยวนะครับ เพื่อเปิด ฝาหลังนะครับ เปิดมาปุ๊บก็จะมีช่องใส่ซิมหนึ่งนะครับ จะเป็นซิมขนาดใหญ่ ช่องใส่ซิมสองเป็นซิมขนาดเล็ก ช่องใส่เอ่อ เอส ดี card ขนาดเล็กนะครับ แบตเตอรี่ อยู่ตรงนี้นะครับ ชิ้นใหญ่มากนะครับ ขนาด สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อึดทนนะครับ หายห่วง นะครับตัวเครื่อง ด้านหน้าส่วนบนนะครับจะเป็นลำโพงสนทนาโทรศัพท์แล้วก็กล้องหน้าขนาดห้าล้านพิกเซล ด้านล่างนะครับแน่นอนเป็นปุ่มแบบ soft key นะครับหรือปุ่มที่แบบใช้ touch เอานะครับพร้อมกับ การสั่นไหวนะครับเพื่อตอบสนองการ touch นะครับโอเคเราดูตัวเครื่องรอบๆกันมาแล้วนะครับเรามาดูการทำงานของเครื่องกันบ้างดีกว่า การปลดล็อกก็ปกตินะครับเลื่อนเพื่อปลดนะครับ ดูการทำงานนะครับการตอบสนองต่างๆ นะครับ เรียกว่าทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับไม่มีแหลกไม่มีหน่วงให้เห็นนะครับการใช้งานทั่วไปนี่เรียกว่าใช้ได้เลยนะฮะแมสส่ง message นะครับ ไลน์เครื่องนี้ไม่ได้เข้านะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งแอปที่อยากจะลองให้เพื่อนๆดูเหมาะกับทุกๆคนมากๆแต่ไม่เคยได้รีวิวเลยบนบล็อกของผมนะครับก็คือ ที่ Meta Dict นะครับคือ dict ภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยนะครับ เราลองกันง่ายๆกับคำว่า art นะครับชื่อของผมเองนี่ความสามารถทักษะทางด้านศิลปะนะครับเป็น เป็นดิกนะครับอังกฤษแปลไทยที่ไม่ต้องงออินเทอร์เน็ตเช่นกันนะครับเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเรียกว่าตัวแอปพลิเคชันหรือตัวแอปนี้เองเนี่ยจะมีฐานข้อมูลของเอ่อพจนานุกรมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็ใช้งานได้ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกนะครับเรียกว่าคุ้มค่าประหยัดที่สำคัญมันเป็นแอปฟรีของคนไทยนะครับน่าชื่นชมมากๆดูซิว่าไอซีนอนแปลว่าอะไรวัตถุประเภทก๊าซชนิดหนึ่งมีขนาดทางเคมีคือ เอ็กซ์ อี นะครับ ก็ผมเป็นเป็นเป็นวัตถุธาตุนะครับเป็นก๊าซชนิดหนึ่งที่มีความสามารถทางด้านศิลปะนั่นเอง <laughs> มันแปลได้แปลกมากๆโอเค วันเวิร์กกันอีกแล้วนะครับก็ ลองเลยดีละแน่นอนนะครับก็ต้องมาลองเล่น Facebook กันก่อน ตึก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 นะครับการเรียกนะครับอาจจะดูหน่วงลงนิดนึงกว่าที่ผ่านๆมานะครับ จากนั้นเราก็มาลองดู การ เออขออภัยครับ ปึ้งนะครับแต่เราก็มาดูการ เข้าเว็บไซต์นะครับแน่นอนนะครับจะเป็นการเข้าผ่านผ่านทางหน้าแฟนเพจของผมนะครับ จินนัท ดอท คอม นั่นเอง ดูรีวิวกล้องที่เราเพิ่งพูดถึงเมื่อสักครู่กันดีกว่า การใช้งานตอนนี้นะครับก็ไม่ได้ใส่ซิมการ์ดนะครับใช้ Wi-Fi นะครับที่บ้านก็เป็น สิบ ห้า เมกะบิต per second การตอบสนองของเบราว์เซอร์ก็อย่างที่เห็นนะครับ หน้าจอที่เป็นแบบ เอช ดี นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะ ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์จะไปกันแบบ Full เอช ดี กันหมดแล้วเรื่องรุ่นท็อปๆ นี่ซึ่งถือเป็นรุ่นกลางที่มีหน้าจอแบบ เอช ดี นั้น หน้าจอคมชัดอ่านง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราไปดูยูทูบ YouTube เนี่ยมันจะชัดขนาดไหนนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า ชัดกว่าที่คิดเยอะพอสมควรนะฮะ ก็ การเข้าเว็บไซต์ก็ลื่นไหลปกติดีไม่มีอะไรนะครับ ก็เราไปต่อกันที่ การดู YouTube กันดีกว่านะครับ หลังสุดก็ ผมแอบมีค้นหาเวลาเล็กๆน้อยๆนะครับ กับ History ไปดู History ซิมี History ไหมหาไม่เจอหรือเปล่าออกไม่ได้ sign in นะครับ เราไปดูนี่เลยดีกว่าครับ ทะลุมิติพิชิตบัลลังก์นะครับ หรือปู้ปู้เอ่อซิงจริงมั้งครับ ก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้แหละครับ เป็นละคร ซีรีส์ครับจีนซับไทยล่าสุดนะครับ ที่เชื่อว่าหลายๆคนคงจะติดตามกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทดสอบดูกันผ่าน ตัว imobile iq ห้าจุดแปด dtv นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ แน่นอนนะครับข้อจำกัดของ Android ในการดู YouTube นะครับไม่เหมือนกันดูบนคอมพิวเตอร์ การดูบนคอมพิวเตอร์สามารถเลือกความละเอียดของภาพได้ไม่ว่าจะเป็น Full เอช ดี เป็น เอช ดี เป็นสองร้อยหกสิบ เป็นสามร้อยยี่สิบ แล้วแต่ แต่บน Android นั้นตัว Google เองเขามาให้ใช้แค่ สอง อย่างคือ ซี ซี กับ เอช คิว นะครับ ซี ซี ไม่ใช่อะไร ซี ซี เป็นการเปิดเรียก Subtitle นะครับ เอช คิว นี้เป็นคุณภาพเราเลือกเป็น เอช คิว นะครับ เป็นการกดเพื่อเลือกคุณภาพแบบคมชัด ซึ่ง เขาจะประเมินนะครับ ความคมชัดที่จะให้เราใช้เนี่ยจาก ความเร็วของอินเทอร์เน็ต บางครั้งถ้าอาจจะดูๆไปมันอาจจะแบบ ชัดและเปลี่ยนเป็นไม่ชัดก็เป็นไปได้เนื่องจาก ถ้าเน็ตเรา speed ลงปุ๊บเนี่ยทาง YouTube เองจะปรับความละเอียดของภาพให้อัตโนมัติเพื่อให้ ภาพนั้นไม่กระตุกนะครับ ลื่นไหล อย่างมีอรรถรส การเล่น YouTube นะครับบน บนเอ่อ iMobile ไอ คิว ห้าจุดแปด dtv นั้นก็สวยงามคมชัดนะครับ หน้าจอ สวยก็ที่เห็นนะครับนี่ผมถือเครื่องนะครับห่างจากตัวเลนส์กล้องวิดีโอประมาณหนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะครับ
姐姐，
ไม่
夫人，姐姐，
ไม่เลวเลยนะครับ
姐姐，夫人。
หน้าจอห้านิ้วนะครับตัวนี้ ดูได้หลายมุมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชมภาพยนตร์นะครับ หรือว่าฟังเพลงนะครับ นอกสถานที่ในที่สาธารณะโดยเฉพาะรถโดยสาร มวลชนนะครับไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส รถมงรถเมล์ปะองปะอนะครับ แนะนำอย่างยิ่งนะครับ เห็นรูนี้ไหมฮะ หูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แถมมาในกล่อง ใส่หูฟังนะครับ เพื่อเป็นการไม่รบกวนท่านอื่นๆที่เดินทางไปด้วยกันนะครับ
笑着。
เลื่อนขึ้นหน้าลองดูนะครับว่ามันจะเดี้ยงหรือเปล่า ซึ่งก็โอเค ใช้งานได้ดีนะครับก็ เรียกว่าการใช้งาน YouTube บน ห้าจุดแปด dtv ก็ราบรื่นใช้ได้นะครับเปิดดงเปิดดิกนะครับเข้าเว็บเล่นฟงเล่นเฟซนะครับก็ทีนี้เรามาดูการเล่นเกมกันบ้างไหมครับ จากการทดสอบนะครับผมโหลดหลายเกมมากๆนะครับเรามาเริ่มจากเกมจากปัญหาก่อนดีกว่าใช้คำว่าปัญหาดีกว่าเปลี่ยนเป็นข้อจำกัดแล้วกันของมือถือเครื่องละ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างผมโหลดเกมโหลดโหลดมหาโหดนะครับอย่าง Galaxy on Fire เอช ดี มาใช้นะครับซึ่ง ผลปรากฏว่า มันเปิดได้ นะครับเรานี่มือเต็มหน้าจอนะครับแบบไอ้ไข่หน้าขอเช็คนิดนึงปั๊บชัดแล้วเห็นไหมฮะแบบบ้านๆนะฮะ แล้วไงล่ะ loading นะครับ แล้วมันก็เกิดอาการ force close นะครับเรากดเวฟสักหน่อย start new game นะครับเกมนะครับเล่นได้ แต่สังเกตนะว่ามันไม่มีเสียงนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นข้อจำกัดของตัว ซี พี ยู เองหรือว่า ระบบภายในซึ่งไม่เข้ากันกับเกมตัวนี้นะครับซึ่งเป็นปกตินะครับของมือถือ Android บางครั้งที่ใช้ ซี พี ยู นะครับ ที่มี เขาเรียกว่าโครงสร้างนะครับต่างกับที่เกมเขากำหนด อย่าลืมนะครับว่าต่างที่เกมเขากำหนดนะครับไม่ได้ว่าเครื่องมันไม่แรงพอนะฮะ ถ้าไม่แรงพอมันจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ นี่คือเล่นได้แต่ไม่มีเสียงนะครับก็เรียกว่าเป็นปกติของ Android รุ่นประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทในตลาดหลายๆรุ่นนะครับ เรามาลองดู Real Drift นะครับซึ่งเพิ่งทดสอบกันไปบน เอช ที ซี One เอ็ม แปด แล้วก็ Samsung Galaxy เอส ไฟว์ นะครับ เปิดขึ้นเช่นกันนะครับสังเกตนะครับจาก Unity เหมือนเดิมนะครับจากค่ายจากผู้พัฒนาแพลตฟอร์มเดิมคือ Unity จะเรียกไม่ขึ้นนะครับนี่จะค้างอยู่หน้า loading เช่นนี้นะครับทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาทีก็ยังอยู่เช่นนี้ พอเถอะครับ เรามาลองเกมที่เล่นได้ดีกว่านะครับนี่แน่นอนเลย Clash of Clans นะครับเล่นได้เล่นสนุกเล่นดีภาพสีสวยงาม มาสิเว้ยอย่าหน้าแตกดิเว้ยเฮ้ยปึ้งโอเค เมื่อกี้แตะไม่แม่นนะครับแตะไม่โดนเห็นไหมถ้าเกิดเกมปกติก็จะเล่นได้เป็นอย่างดีนะครับอุ้ยขออภัยครับ loading อยู่ครับมาแล้ว ไปซื้อปืนนะครับ ปื๊บวางเข้าไปปั๊บผู้ร้ายมาจัดการผู้ร้ายนะครับ โอ้โหแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะย้ายได้เปล่า นี่ไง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  โอเค attack อีกแล้วนะครับ โอเค โอเค ซื้อของเพิ่มนะครับ เราก็สร้างบ้านกันต่อนะครับ ก็เขาให้ซื้ออะไรอีกซื้อ อีตัวนี้นะครับ finish นะครับ ห่วยซื้อเยอะมากเลยนะครับ ซื้อหลุมทองนะครับ โอเค ซื้อเหมืองนะครับ ศัตรูบุยแล้ว ต้องซื้อปืนนะครับอ๋อไม่ต้องซื้อนี่เลยอาวุธนะครับ เทรนนะครับนี่เลย โอเคเอาเพิ่มไหมอ่ะพอแล้วตึง โอเค เอาละครับเรามีกองทหารพร้อมรบเรียบร้อย ก็เล่นไปเล่นมาก็ชักจะเพลินนะฮะเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับก็นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับการ เล่นเกมนะครับซึ่งการปิดด้วยการกดปุ่มโฮมนี้นะครับจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับก็ถ้าใครชอบกดปุ่มโฮมเพื่อออกจากโปรแกรมต่างๆเหมือนผมนะครับก็แนะนำนะครับ Clean Master นะครับกดนะครับ Boost หนึ่งแท็บนะครับเพื่อ Clean RAM หรือปิดโปรแกรมทั้งหลายแหล่นะครับออกไป ทำให้เครื่องมีการทำงานที่ดีขึ้นเห็นไหมเราปลดแรมไปตั้งแต่สองร้อยเก้าสิบสี่เมกเมกนะครับ กดปุ่มค้างไว้นะครับเพื่อเป็นการเรียก Task Manager นะครับปิดโปรแกรมที่เราไม่ได้ใช้ออกไปด้วยการเลื่อนออกนะเห็นไหมเราเปิดไว้เยอะมากๆเลย ก็หมดนี่นะครับเป็นการทดสอบเท่าที่เห็นนะครับ Hay Day ก็เล่นได้นะครับถ้าอยากจะลองก็กดให้ดูนะครับ คล้ายเกมเดิมนะครับเกมที่ติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองงอมงอมแงมนะครับเลขาผมก็ติดมากนะครับเกมนี้ ทำงานด้วยกันนะครับดังตึ้งตึ้งดังทั้งวันนะฮะ ก็ ทดสอบไปแล้วเบื้องต้นก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าการทำงานนั้น การปิดเปิดเครื่องอาจจะมีหน่วงบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติ ของมือถือระดับนี้นะฮะ การเล่นเกมการเข้าเว็บไซต์การเล่นฟงเล่นเฟซการอัพรูปนะครับทุกอย่าง ลื่น smooth นะครับ มีแต่เกมเท่านั้นเองที่ว่าบางเกมนั้น โครงสร้างของตัว ซี พี ยู นั้นไม่รองรับ กับที่นักพัฒนาเขากำหนดมา เท่านั้นเอง เป็นไงบ้างครับกับการทำงานนะครับการใช้งานทั่วไปของ imobile ห้าจุดแปด dtv นะฮะถูกใจกันแค่ไหนก็คงจะพิจารณากันเอาเองได้จากวิดีโอแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงคิวนะครับจุดเด่นจุดหลักของมือถือตัวนี้นะครับกับการดู ทีวีสดนะครับไม่ต้องออนไลน์นะครับเป็นดิจิตอลทีวีนะครับผ่านเสาอากาศของ imobile ตัวนี้นะครับ เรามาดูกันว่าที่ต่างๆนั้นการใช้งานนะครับมันจะชัดมันจะกระตุกแค่ไหนหรือว่ามันจะลื่นแค่ไหนนะครับ ตามมาดูกันเลย เอาละครับเรามาดูการทำงานนะครับของดิจิตอลทีวีกันบ้างดีกว่านี่เลยครับแอปดิจิตอลทีวีเรียกขึ้นมาปั๊บ ครั้งแรกในการเปิดเครื่องนะครับเขาจะ มีให้สแกนสแกนนะครับสแกนหาคลื่นเหมือนเราซื้อทีวีใหม่มานะครับก็จะมีสแกนให้หาคลื่น ซึ่งผมสแกนไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเราจะสแกนให้ดูใหม่ได้ด้วยการกด setting นะครับ เอ่อ channel สแกนนะครับประเทศไทย โอเคมีให้เลือกที่เดียวนะครับสแกนปุ๊บก็จะหาคลื่นต่างๆนะครับที่ตัวเครื่องและเสาอากาศรองรับนะครับเป็นดิจิตอลฟรีทีวีของประเทศไทย พอเขาสแกนเสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีรายการช่องมาให้ซึ่งปัจจุบันนะครับเท่าที่สแกนเจอนั้นมีอยู่สิบห้าหรือสิบหกช่องนี่แหละครับประมาณนี้ ไม่เยอะไม่เยอะนะครับพวกช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดเนี่ยไม่เจอได้เป็นช่องเก้า เอช ดี มาแล้วก็เป็นช่องของไทยรัฐเอ่ยช่องของ Spring News ช่องอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เราลองสแกนกันใหม่นะครับก็อาจใช้เวลาสแกนนิดนึงเพื่อ ให้ได้ช่องที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะเราสแกนกันใหม่ ซึ่งระหว่างที่สแกนไปผมก็จะโม้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนะหรืออาจจะรำคาญผมไปแล้วก็ได้ก็ทนหน่อยละกัน ก็การใช้งานนะครับของแอปนี้ก็เป็นแอปที่ดึงเสาอากาศนะครับสัญญาณ มาดูเหมือนที่เหมือนทีวีที่บ้านสมัยก่อนนะครับที่ไม่มีเคเบิล ก็ทำให้ชัดแล้วก็หมุนลองดูหมุนหามุมนะครับว่ามันชัดไม่ชัด ก็เท่าที่ลองมาก็โอเคนะฮะซึ่งวันนี้เราจะพาท่านไปลองกันหลายๆที่นะครับถ่ายจากกล้องวิดีโอบ้างถ่ายจากกล้องมือถือบ้างนะครับก็อดทนดูกันไปแต่ประเด็นคืออยากจะให้รู้ว่ามันจะชัดมันจะ หวือหวาขนาดไหนโอ้โหคราวนี้ได้ใหม่ครับเป็นยี่สิบสี่ช่องนะครับ ดูซิว่าวันนี้เราเห็นช่องอะไรเพิ่มบ้างนะครับกับที่ Live ที วี นะครับมี เอ็น บี ที เอช ดี นะครับ เอส ดี สาม พี อาร์ ดี พี อาร์ ดี Kids and Family Spring New Voice ที วี เอ็ม คอท เอช ดี ไทยรัฐ เอส ดี เอ็ม คอท เอ็ม คอท ที พี บี เอส นะครับ ทรี เอส ดี ของ พี บี เอส ไม่อันนี้ไม่ใช่ช่องสามนะฮะ ก็ช่องแปดของ ที พี บี เอส เราก็มาลองดูกันง่ายๆนะครับกับ Kids and Family แล้วกันครับ ตุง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 เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้สิเอามาแล้วครับ สู่ เอ็ม คอท จะสัญญาณไม่ค่อยดีหรือเปล่า ลองช่องอื่นๆแล้วกันครับที่รู้สึกว่าคราวก่อน test แล้วสัญญาณจะแรงหน่อย ช่องเก้านะครับ เอ็ม คอท อันนี้
ไปดูตัวอย่างภาพกันดีกว่าที่มี
สัญญาณ แรงเกือบทุกที่นะครับ
คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ร่วมสนุกกับเราและส่งเข้ามานะคะภาพแรกกันเลยค่ะ
อ่าวูดดี้ตื่นมาคุยพอดีเลยนะครับชัด
ภาพนี้ก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะเป็นภาพ
เพี้ยไหมฮะ ชัดคมแบบน่าตื่นเต้นมากๆนะครับ
คุณยายนะคะภาพมาหรือยังเอ่ย
จากมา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  Y Z M K
ก็คือเป็นภาพคุณยายแล้วก็มีหลานๆนะคะลูกๆอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เขียนในภาพว่าไงรู้ไหม
มีชื่อมาเสร็จอ่าน่ารัก ค่ะ
ว่า
แก่กว่าแล้วไง
แก่กว่าแล้วไงนั่นไง
เออไม่สี่คำสี่คำ
เนี่ย สี่คำสี่พยางค์นะคะก็เป็นภาพน่ารักน่ารัก
สี่พยางค์พอดี ค่ะ
และภาพต่อมาค่ะ
แบงค์นี่ฮะจากคุณแบงค์ใช่ไหมฮะ
คุณแบงค์คุณแบงค์ใช้ชื่อว่า
เขย่าดูนะครับสัญญาณก็ยังไม่หลุดนะครับแหมพูดเหมือนกับสติกเกอร์ติดนะเขย่าให้มันหลุด
อยู่อย่างจงรัก
โอ้โห
เป็นทหารเหรอครับโอ้
เป็นทหาร
โหตายตาย
อ๋อน่ารักเอออยู่อย่างจงรักนะก็ทำมาก็แล้วกันนะคะ
ตาย อะไร
action การถ่ายภาพเออเรียกว่าสร้างสรรค์บรรยายใต้ภาพอีกครั้งหนึ่งสี่คำที่คิดว่าเจ๋งที่สุดรับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
ก็นะครับเราทดสอบกันในบ้านนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างในบ้านก็บ้านสองชั้นนะครับนั่งอยู่ห่างจากหน้าต่างประมาณสักสามเมตร
เที่ยงวันพฤหัสที่ยี่สิบสองเวลาหกโมงเย็น ก็จะหมดเขตแล้วเราจะประกาศผลที่ตื่นมาคุย แล้วที่
พูดได้ไหมอ่ะว่า
ก็สัญญาณนะครับก็ชัดเจนอย่างที่เห็น
เมื่อวานนี้ทุกคน
เดี๋ยวเราไป outdoor ดีกว่าว่าดูข้างนอกจะเป็นอย่างไรบ้างตามมาเลย
ลงไอจี
หล่อมากหล่อเหมือนโตโน่
พี่พี่ยังดู
ก็มาทดสอบกันต่อที่ สยามพารากอนนะครับกับการดู ดิจิทัลทีวีบน ไอ คิว ห้าจุดแปด DTV นะครับก็ Kids and Family on เอ็ม คอท ถ้าเกิดภาพไม่ชัดไงขออภัยนะครับตอนนี้มือซ้ายถือ iMobile มือขวาถือ Note สามนะครับ เวลาดูในห้างนะครับคือเป็นสถานที่ที่มิดชิดคือปิดทึบนะครับอยู่ชั้น สี่ เอ ที่ไม่มีหน้าต่างหรือหลังคาให้เห็นเลยนะครับ สัญญาณก็จะเป็นเยี่ยงนี้แหละ เราลองช่องอื่นดูบ้างเผื่อจะดีขึ้นนะฮะซึ่งจริงสัญญาณพวกนี้ก็อยู่ที่สัญญาณของแต่ละคนจะส่งมาแรงแค่ไหนนะฮะ อันนี้น็อกเลยนะจ๊ะ ช่องนี้จะสัญญาณแรงกว่านะครับ ก็นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับกับการทดสอบเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนที่ดูกันนะครับว่าที่อื่นจะเป็นยังไงบ้างมาลองกันต่อที่ กลางแยกราชประสงค์นะครับรถติดๆเอาช่องเดิม Kids and Family พออยู่ด้านนอกนะครับเอ่อ สัญญาณจะชัดกว่าอยู่ในห้างเนื่องจากว่าเนี่ยเราจะเห็นท้องฟ้านะฮะ
เป็นอะไรไปครับนั่งหน้าเศร้าอยู่คนเดียว
สัญญาณมาจากท้องฟ้าก็ลงมา
ก็แม่สิครับไม่รักอ๋องเลยอะอะไรอะไรก็ให้แต่น้องก่อน ดูแลแต่น้อง
รถไปแล้วนะครับอันตรายนะครับอ่าลูกชายครับถือหน่อยครับในแบบ
น้อยใจครับ คุณแม่ก็รักลูกเท่ากันแหละเพียงแต่น้องยังเด็กยังอ่อนแอและไม่เก่งเท่าอ๋อง
สัญญาณที่ได้มาก็จะนิ่งกว่า
ดูแลมากกว่าตอน
เสถียรกว่าเยอะนะครับ
แม่ก็เอาใจใส่แบบนี้แหละ
โดยรวมแล้วก็แทบไม่หลุดเลยนะฮะบนรถ
ฮีโร่ที่ต้องคอยปกป้องดูแลคนที่อ่อนแอกว่าไงล่ะครับ
แม้แต่จะขับหรือจะจอดนะครับ
อ๋อจริงสิอ๋องก็อยาก
นี่ก็สองมือนะฮะเล่นเกมมือนึงดูทีวีมือนึง
ดูแลปกป้องน้องด้วยนะครับ
ยากไปไหมลูก
ทำดีทีวีมีสุขนะครับ คิดชื่อ
และนี่นะครับคือการรีวิวทั้งหมดนะครับของ imobile iq ห้าจุดแปด dtv มือถือ Android นะครับดูทีวีดิจิตอลได้โดยไม่ต้องอินเทอร์เน็ตไม่ต้องออนไลน์ดึงสาวโหลดกุ้งมาปั๊บเปิดแอปปุ๊บดูได้ทันทีทุกที่ทั่วประเทศไทยที่มีสัญญาณดิจิตอลนะครับไปถึงท่านนะครับก็หวังว่ารีวิวนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังลังเลว่าเฮ้ยจะซื้อดีไหมมันจะดีหรือเปล่ากล้องชัดไหม เล่นเกม work หรือเปล่า Facebook Twitter ไอจง ไอ จี นู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็การดูทีวีนั้น ตามสถานที่ต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างไม่ว่าจะขั้นจะไปพารากอนเหมือนผมนั่งดูทีวีดิจิตอลนะครับซึ่งจริงๆบอกตรงๆนะ เอ่อไปเที่ยวแล้วก็เที่ยวให้เต็มที่นะครับนอกจากว่าเออเวลาเบื่อๆอย่างผมนั่งรอลูกเรียนเทควันโดก็เปิดทีวีดู เอ่อนู่นนั่นนี่นะครับก็ เอาเป็นว่าอย่าเว่นเวอร์เลย จากรีวิวทั้งหมดนะครับเพื่อนๆคงจะเป็นไอเดียได้บ้างนะครับว่าท่านชอบมันหรือไม่กับค่าตัวเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมชินวัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย